จะเยอะเกินไปแล้วนะพวกมึง หน้าฉันเหี่ยมากเลยไงไอ้โอมถึงไม่เอาอ่ะถ้ามันเสนอมานะฉันจะรีบสนองเลย
พี่แป๊ด กูจะได้แดกน้ำไหมเนี่ย
โคตรน่ารักอ่ะคนนี้กูจริงจังนะเว้ย
มึงขนาดนี้กับแพรยังวะ
อะไรมึงทะลึ่งทะลึ่ง
Action Cut ตุ้มตามเอ็งจำข้าไว้นะไม่มีอารมณ์จะเล่น
เราไม่เคย
ผู้หญิงเราอ่ะก็เหมือนเนื้อย่างแช่ไว้นานๆไม่ได้พลิกมันก็จะไหม้แล้วก็ดำ
ไปเล่นหนังหรือยังมานี่
เป็นหนังฮัก โรแมนติก
เดี๋ยวว่าคืนนี้ลองดูอีกทีดีกว่าว่ะเคยไหมเนี่ย
นี่เธอจะทำให้เราขายหน้าไปถึงไหนอ่ะคนรักกันอ่ะเขาไม่ทำอย่างนี้หรอก
ชมพู่ฉาก love scene อะ มีอะไรจริงกับตูมตามหรือเปล่า
มึงอย่าแกล้งโง่ทำมันไม่รู้ได้ปะ กูไม่ได้พูดเล่นเว้ยเป็นแฟนกันได้ไหมอะ
เรารักกันอยู่ไหม
แต่ฉันรับไม่ได้ไง มันจะตายยังไงถ้าไม่ได้เอาอ่ะ
จะให้ อภัยหรือเปล่า โอกาสครั้งที่สองยัง
คนที่เขาเอากันเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขารักกันเสมอไปนะเว้ย
ยังอยากมีแฟนกับเขาอยู่ก็
เรารักกันอยู่ไหม ยังรักกันมากพอไหม ก่อนจะไม่เหลือความรักให้กัน ก่อนที่จะ
เรื่องแบบนี้นะเว้ยมันต้องขึ้นอยู่กับเคมีแล้วก็จังหวะชีวิต
อยากให้นึกถึงวันก่อนได้ไหมเธอมารักกันอย่าง เดิม